I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาฟังเสียงปิ้วๆครับ เจ้าโรโบคอป 6HK คันนี้ครับ เสียงอย่างโหดเอาไหมเอาไหม เบิ้ลไหมเบิ้ลไหม จัดอีกปิ้วดี จัดหน่อย เจ้า ใช้ได้เลย อ๋อเปลี่ยนหัวฉีดไหม อ๋อที่แรกมันดำกว่านี้อีก โอ้ยอย่างนี้มันเบิร์นยางได้เลยด้วยนี่ อ๋อแรงแรงแรงขนาด 6HK ครับตัวนี้ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อยดิ ติดมือไหม โอ้โห กดนิดเดียวนะเนี่ย เยอะ ป๊อด ไปลากพ่วงนี่ คันนี้ลากลูกนะคันนี้นะ คันนี้รถพ่วงนะคันนี้นะ ใช่ครับมีลำโพงครับ โอ้โห มีระบบลากลูกมันต้องอย่างนี้ครับโหดครับโหดจัด จริงๆนะมาต้องมาสัมผัสเองดูดิ ดูดิ นิดเดียวเอง ตกใจเลยอ่ะ ถ้าไม่ถึงก็ถือว่าเหลือน้อยแล้วครับถ้าแรงขนาดนี้นะ ประแจเต็มเลยข้างล่าง ขยับออก สักหน่อย โรโบคอป 6HK อ๋อจะเหลือประกอบอีก เสร็จหรือยังช่างนี่
งานของผมเสร็จแล้วเขาจะไปทำอะไร
อ๋อ อ๋อสวยมากเลยคันนี้แรงด้วย สุดจัด ป้ายแดง โรบอคอป240นะครับ แมปแล้วก็จะ อยู่ประมาณ ถ้าบอกว่า26ผมว่าเกิน ผมว่าเกิน26เพราะว่าผมเคยไปกดดูควันที่แมป ให้มันได้26นี่มันไม่ขนาดนี้ มันเร็วมากเลย ดูดิดูคันเร่ง ยังกับเครื่องธรรมดา โหดโหดจัดพี่น้อง โอ้ใส่ดินนี่เต่ากัดยางเลยนะขึ้นบ่อ อันนี้ โหดจริงโหดจริง เดี๋ยวไปดูช่างเขา ตอกย้ำหมุดคันนี้ดีกว่า นี่ครับ ช่างกำลังตอกย้ำหมุดนะครับคันนี้ ที่ได้ยินเสียงปึ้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 งนะครับคันนี้ครับ ย้ำหมุด เลื่อนช่วงครับคันนี้ นี่ครับอีกคันหนึ่ง โทรมาสั่งได้ครับรถ คันนี้ก็ราคาแค่1,030,000 บาทนะครับคันนี้ โทรมา ได้เลยครับมีทะเบียนแล้วนะครับทะเบียน มีแล้วครับแต่ภาษีน่าจะขาดเพราะว่าจอด นี่นะทะเบียน ผมรีวิวไปแล้วแหละถ้าใครอยากดูก็กลับไปดูรีวิวผมได้ครับรีวิวไปแล้วครับคันนี้ อันนี้ก็รอลูกค้าครับคันนี้ รอลูกค้า เพราะว่าหลุดมัดจำครับหลุดมัดจำ อันนี้ก็รีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับดูย้อนหลังได้ครับ หลุดมัดจำไป น่าจะ1 เดือนแล้วแหละ อันนี้ก็ ซื้อหัวมาเปลี่ยน นะครับ คันนี้ก็กำลัง remap ครับ ส่วนคันนี้ก็ประกอบของแต่ง กำลังประกอบครับ ช่างคันนี้ทำอะไรช่าง คันนี้ทำอะไรครับ โอ้ประกอบ
หัวมันขึ้น
อ๋อ ยกหัวไม่ขึ้น
ยกหัวขึ้น
อ๋อกำลังจะยกหัวขึ้น
มันใส่ล้อใหญ่ไงแล้วมันติดซุ้มล้อ
อ๋อเราก็ดีดขึ้น อ๋อ เขาเปลี่ยนเพลาครับเปลี่ยนเพลา เปลี่ยนเพลาแล้วมันติดตรงนี้ไง อ๋อช่างเวลามันติดอย่างนี้เราต้องยกหัวขึ้นใช่ไหม เออว่ะ เบนเทนผมก็เป็นนะ ผมต้องยกหัวขึ้นเหมือนกันแหละเบนเทนผม ถ้างั้นเบนเทนผมก็จะยกหัวขึ้นอย่างนี้แหละ นี่ไงหนุนกล่องครับ นี่ กล่องยกหัวนะครับทำเป็นกล่องแล้วก็ยกขึ้นดีดขึ้น ดีดขึ้นประมาณ5 เซน5 เซนใช่ไหมครับ
ตัวไหนครับ
ตัวดีด
ตัวเสาเนี่ยนะ
ครับ
2 นิ้ว 6มั้ง
มันเป็น5 เซนหรือเปล่า
เกินดิ
เกินเนาะ
ครับ
นิ้วหนึ่ง
2.5 ไอ้25 มิล
กล่องตัวนี้สูงอยู่นะไม่มีตลับเมตรอะ ดีดขึ้นเพื่อจะให้ไม่ติดมุมล้อ อันนี้เรียบร้อยแล้ว แท่นหลังเราก็เลื่อนช่วงเลื่อนอะไรตรงไหนบ้าง
ขยับเสาโกนี่ขึ้นมา
อ๋อให้มันมาสุดเจาะน็อตให้มันสุดพอดี
ครับเดี๋ยวมันจะมีเหล็กฝาก
ฝากอีกตัวหนึ่งเหล็กฝากอีกตัวหนึ่ง ขยับมาเจาะข้างในไหมหรือว่า
เจาะทะลุเข้าไปเลย
ทะลุคัสซีแล้วก็ร้อยน็อตใหม่
เพราะว่ามันจะมีรูเดิมมันอยู่ ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
เติม
เอาแล้วทำไมข้างหลังมันเอาขึ้นน้อยกว่าข้างหน้า
ก็คือเราต้องเล็งดูตำแหน่งหัวมันก่อนที่แรกหัวมันทิ่มอยู่นี้
อ๋อหัวมันไปข้างหน้าทิ่มไปข้างหน้า
เพราะคัสซีมันแบบนี้
อ๋อเราก็เลยปรับอันนี้ตามเลยปรับหัวตาม
ลอง ปรับดูก็คือค่อยๆปรับนี้ขึ้นดู เพราะว่าถ้าหากเราเอาข้างหลังขึ้นเนี่ยเราต้องต่อเหล็กขึ้น ก็คืออันนี้เราให้ลูกพี่ไปดูที
<laughs> แจ๋วแจ๋วนะครับ
ลูกน้องยังงงอยู่
อยู่คนเดียวเลย โรบอคอป260นะครับ ดีดหัวขึ้น หนีมุมตรงนี้ครับนี่ ถ้าอย่างนี้พ้นแล้วครับเนี่ย พ้นแล้ว นะครับ สวยมากเลย ถ้าอย่างนี้น่าจะมีล้านกว่า1,100,000หรือเปล่า เราไปดูคันนี้ คันเมื่อกี้นี่ ปิ้วปิ้วครับปิ้วปิ้ว ถอยมาถอยมา ถอยมาซะโดยดี ไปแล้วครับ โอเคครับผม โอ้โหหอนฟิวๆเลยอ้าวเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วป่ะครับช่าง เสร็จแล้วป่ะ
ต้องถอดกล่องครับ
อ๋อต้องถอดกล่องไปทำ
เออทำอย่างนี้ได้แหละแต่ว่าถอดกล่องมันเย็นแล้วดิ
อ๋อมันค่ำแล้วจะกลับมาใหม่เหรอ ดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอเขาทำก่อนเขาทำไม่ได้ใครทำได้หรอก
เออ
มันต้องถอดข้าง
ต้องถอดกล่องตัวเนี้ยตัวใหม่
ข้างเครื่องนะ
ใช่
ไอ้ข้างเครื่องอ่ะโอ้โหโคตรในเลย อ่ะโอเค สรุปว่าวันนี้ค่ำไป บอกป้าหนองให้ถอดให้ ไม่ให้พี่พลไปง่ายหรอก ครับครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอโอนตังก่อนนะครับค่ารถคันนี้แหละค่าใช้จ่ายเรื่องซื้อรถคันนี้นะครับ ซื้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูรีวิวครับเดี๋ยวรีวิวให้ดู